สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับแบบไลฟ์สดนะครับแล้วก็ทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับผม ขออภัยมาช้านิดนึงนะครับก่อนหน้านี้ไป อาบน้ำมา <laughs> ตาจะแดงๆนิดนึงนะ กะว่าเอ้ยเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนแล้วกันทีแรกก็ใส่ชุดทำงานนะครับกะว่าเอ้ยเดี๋ยว ไลฟ์สดแบบชุดทำงานเลยแต่เอาไปมาเดี๋ยวอาบน้ำก่อนแล้วกันอาบมาก็ตาแดงเลยมาก็ไม่ทัน <laughs> นะครับโอเคนะครับก่อนอื่นนะครูเอกก็กราบสวัสดีทาง Channel YouTube ด้วยนะครับเจอกันทุกวัน เจ็ดโมงเช้านะครับผม ขออนุญาตนะครับแชร์ไลฟ์สดไปยังชั้นเรียนนะครับผม โอเค อ่ะมาแล้วครับ วันนี้นะครับเป็นกลุ่มเลขนะครับที่ขอมาทาง YouTube ได้แล้ว YouTube <laughs> คิวยาวตั้งแต่กลางเดือนมกรากลางเดือนธันวาใช่ไหมอันนี้มันจะกลางเดือนมกราแล้วคือลูกศิษย์ขอติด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 กันเลยแต่โชคดีที่มีบางกลุ่มที่ทาง Channel YouTube ทางเพจก็ยังขอมาได้แต่กลุ่มเนี้ยไม่มี กลุ่มนี้นะครับกลุ่มที่จะทำรีวิววันนี้ก็คือกลุ่มเลข อ่า หก โอ้ไม่ใช่หกสิ <laughs> ไม่ใช่หกสิเออ เออใช่ใช่หกเจ็ดสามหนึ่ง หกเจ็ดสามหนึ่งอืม ผมว่าคนขอเนี่ย นานแล้วล่ะน่าจะประมาณโอ้โห เจ็ดแปดเดือนที่แล้ว <laughs> คนขอเนี่ยผมว่าน่าจะเล็งไปที่ว่าถ้ากลุ่มมันหนักขนาดนี้จะเอาอะไรแน่นะจะไหวไหมอะไรพวกนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับกลุ่มนี้ครูเอกตั้งชื่อว่า เด็ดขาดสุดใจ เด็ดขาดสุดใจนะครับขอไปครับมันจะเด็ดขาดสุดใจไงเดี๋ยวมาดูรีวิวกันนะครับอ่ะพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้ก่อนนะครับประกอบไปด้วยเลขสามคู่ด้วยกันนะครับก็มีหก สาม สาม หก สาม เจ็ด เจ็ด สามแล้วก็หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่งนะครับ อ๋อไม่ใช่สามไม่ใช่หก สามเนี่ย หก เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด สาม สาม เจ็ดแล้วก็หนึ่ง สาม สาม หนึ่งอ่ารวมรวมเลขที่แบบหนักที่สุด ในในสายเบอร์มงคลนะครับมารวมอยู่ด้วยกันจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าใครอยากดูเลขคู่นะก็สามารถกลับไปดูได้นะครับในในในลิงก์เลขคู่นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากดูเลขกลุ่มสามตัวนะกลุ่มสามตัวกลุ่มนี้ก็จะมี หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด สาม หนึ่งแล้วก็ สาม เจ็ด หก หก เจ็ด สามนะกลุ่มสามตัวนี้ก็หนักพอสมควรที่ครูเอกทำรีวิวไว้สามตัวก็หนักพอสมควรกลับไปดูแล้วกันว่ามันหนักแค่ไหนอะไรยังไงนะ ส่วนใหญ่คนก็จะกลัวกลัวกันนะครับแต่วันนี้เรามารีวิวสี่ตัวกันนะ ก็ ตั้งชื่อว่า เด็ดขาดสุดใจก็แน่นอน ส่วนใหญ่จะตั้งชื่ออิงจากสี่ตัวท้ายนะครับ ก็มาดูสี่ตัวท้ายกันก่อนนะครับ ลงท้ายเลขหนึ่งครับ คนลงท้ายเลขหนึ่ง ข้อเด่นคือเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ มีจิตใจกล้าแกร่ง มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว ตัดสินใจอะไรชัดเจนนะ ข้อด้อยคือเป็นคนโกรธเร็ว โกรธง่าย มีความเป็นตัวเองสูงนะ แล้วก็ คิดอะไรแล้วแบบ มันต้องอย่างนั้นนะนะครับแล้วข้อด้อยในในในความเป็นตัวตนเลขหนึ่งคือเวลาใครจับทางคุณได้อะ เขาจะดักทางคุณง่ายเลยนะครับ แต่มันก็มันก็ต้องถ้าเขาดักทางคุณได้เขาต้องมั่นใจก่อนนะว่าเขาสามารถสู้คุณได้จริงๆเลขหนึ่งก็อย่าไปอย่าไปแบบเอ้ยมันคนดักทางได้นี่แพ้ตลอดไม่หรอกเลขหนึ่งก็มีความมุ่งมั่นสูงอยู่แล้ว นะครับ ถ้าใครจะหยุดคุณเขาก็ต้องเจ๋งจริง แต่ถ้าเขาเก่งจริงๆ คุณก็อาจจะสู้ไม่ไหวนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับเลขหนึ่งท้ายนะครับตำแหน่งต่อมาเป็นเลข สามครับ <laughs> เลขสามหนักเลยทีนี้ <laughs> นะครับ เป็นคนเปิดกว้างนะครับ นิวคิดกล้าคิดกล้าทำแต่ไม่ค่อยมีทิศทาง โชคดีนะมันเป็นสามเพราะสามอยู่ตรงนี้โชคดีเพราะว่ามันมีหนึ่ง ที่มีความเด็ดเดี่ยวตรงนั้นพอมารวมกันปุ๊บก็ประมาณว่าคุณนะตัดสินใจทำอะไรคุณทำเลย มันไม่มีใครมาเปลี่ยนใจคุณได้นะครับ เป็นเลขที่แบบโอ้โห เด็ดขาดมาก ผมว่าเป็นหนึ่งในเลขที่แบบนี่สุดแล้วอะถ้าคุณจะแน่วแน่กับอะไรสักอย่างหนึ่งผมว่าสามหนึ่งนี่คือก็หนึ่งในตองอูเหมือนกัน เรื่องของความแน่วแน่นะหนึ่งในตองอูเหมือนกันว่าเฮ้ย ถ้าอยากตัดสินใจทำเนี่ยต้องทำเลยนะครับแต่แน่นอนข้อด้อยนี่เยอะเพราะว่า ใจร้อนด้วย แบบประมาณว่าอยากได้อะไรก็ต้องได้ด้วยเอาแต่ใจสูงเหมือนกันนะครับตำแหน่งต่อมาเป็นเลขเจ็ดครับ หนักเข้าไปใหญ่คือความเป็นตัวเองของคุณเนี่ย มันแบบสุดๆอ่ะ เป็นตัวเองคุณไม่พอคุณจะต้อง ทำให้สิ่งที่ในใจคุณอ่ะมันเกิดขึ้นอย่างจริงจัง พูดคำไหนคำนั้นอะไรที่หลุดออกจากปากคุณนะ นั่นคือความนั่นคือเหมือนกับหลุดจากสมองคุณเลยคิดยังไงต้องทำอย่างนั้น คุณเป็นคนแบบสุดมากอ่ะ เถียงใครเถียงนี่ไม่มีคือเถียงก็ช่างมัน <laughs> คุณเป็นคนนี้ ฟันฉับเลย จะเอาตรงเนี้ยจะเอาแบบเนี้ยจะต้องเนี้ยนะครับไปสั่งข้าวกะเพราไก่ก็ต้องได้ข้าวกะเพราไก่นะ กะเพรากับไก่นะครับผักอื่นไม่เอาอะไรเงี้ย <laughs> เขาจะไม่ต้องมีผักอื่นก็คืนเงินไม่กิน ประมาณเนี้ยเป็นคนประมาณเนี้ยอันนี้ผมพูดได้ตลกจริงๆตัวจริงไม่ได้ตลกนะตัวจริงนี่จริงจังมากนะครับ แต่ข้อดีอย่างนึงนะครับก็คือ ตรงตำแหน่งต่อมานะตำแหน่งต่อมาด้านถนัดเขาเป็นเลขหก นี่แหละไอสิ่งที่ว่ายากๆนะแต่เชื่อไหมคนคนนี้ทำได้ ไอที่ยากๆในหัวเขาเนี่ยโอ้โหต้องอย่างงี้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 รายละเอียดเนี่ยเป๊ะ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 แต่ตัวเขาเองทำได้ ถ้าอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่เขา อยากจะทำไม่มีอะไรที่เขาทำไม่ได้คนเลขเนี่ย ยากแค่ไหนก็ทำ ใช้จินตนาการแบบ เต็มที่เต็มพิกัด ว่าฉันจะเอาแบบนี้ฉันจะต้องแบบนี้อย่างนี้งี้งี้งี้ นะครับจัดเต็ม จัดหนักจัดเต็มเต็มที่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าถึงแม้ว่าจะดูหนักดูอะไรก็ตามแต่พูดถึงในมุมเชิงบวกนะครับ ในมุมเชิงบวกเนี่ย คนคนนี้ค่อนข้างจะเป็นคนที่ชัดเจนพอสมควร เป็นคนที่ชัดเจนพอสมควรเพราะฉะนั้น แล้วแต่เราว่าเราจะนั้นไหมชัดเจนแล้วก็ทำอะไรจริงจังด้วย ง่ายๆว่า หนักก็เอาเบาก็เอาอ่ะ อย่างนี้จะบอกว่าหนักเอาเบาสู้ก็อย่างนั้นก็ได้ พูดในมุมบวกนะแต่พูดในมุมด้อยคือมันเอาแต่ใจสุดๆอ่ะ ต้องแบบนี้แบบนี้นี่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 มีความเป๊ะสูง ก็แล้วแต่นั้นนะครับถามว่ามีความเครียดไหมผมว่าหนึ่งท้ายก็คือมันอาจจะไม่เครียดมาก แต่มันต้องได้อย่างนั้นอ่ะไม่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 ได้บอกว่าคิดเก็บไปคิดไปเครียดว่าต้องอย่างคือต้องแบบต้องอย่างนี้ตลอดนะแต่เขามองไว้อยู่แล้วว่ามันต้องได้อย่างนี้แหละ คือก็จะไม่เครียดสิ่งที่เขาคิดเพราะเขารู้อยู่แล้วมันต้องทำไม่ได้ จะเจออะไรเขาก็ไม่สนใจ เขาจะไม่มานั่งกังวลว่าต้องทำไม่ได้แต่เขาจะรู้แต่ว่ามันทำได้แน่ๆเขาก็ไปลงทุนลงแรงทำลงไป นี่คือนะครับส่วนท้ายนะ ส่วนหน้า เปิดหน้ามาหกเจ็ดสามหนึ่งเปิดหน้ามาดู ดูดีนะแต่งตัวเนี้ยบ ดูดี แต่เวลาพูดจาออกมานี่โหพลังเยอะ <laughs> พูดชัดเจนเต็มเสียง อาจจะดูดุด้วยนิดๆหน่อยๆ นะครับแต่งตัวดีแต่ก็พูดจงพูดจาอะไรเข้าไปคุยเนี่ยโหตึงอยู่พอสมควร ถึงหน้าตาอาจจะดูสวยดูหล่อนิดนึงแต่งตัวดีนิดนึงแต่แบบ คำพูดคำจานี่บาดลึกมากนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะถ้าชอบบุคลิกแบบนี้ก็จัดไปแต่ถ้าแต่ผมส่วนผมมองว่ามันมันไม่ค่อยตรงแนวเกี่ยวกับเรื่องของ ไอ้สายเสน่ห์สายอะไรเท่าไหร่มันอาจจะเสน่ห์แค่หน้าตาการแต่งตัวนิดๆหน่อยๆแต่พอคุยกันแล้วนี่มันปึ้งปึ้งปึ้งไปเลยนึกออกไหม ชัดเจนตรงประเด็น นะมันเหมาะกับพวกที่แบบ ไม่ได้สนใจ รูปลักษณ์ภายนอกตัวเองสนใจแต่ว่างานที่ต้องทำจะทำอะไร ประมาณนี้นะครับสำหรับด้านหน้า อ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังนะครับตำแหน่งต่อมาไอ้ไม่ใช่ตำแหน่งมา เรื่องต่อมาเรื่องเสริมครับขอพูดถึงเรื่องความรักแล้วกัน หกเจ็ดเนี่ยคือเลขกลุ่มทั้งหมดหกเจ็ดสามเจ็ดสามหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดว่า เป็นเรื่องด้อยนะ เรื่องด้อยเนี่ยมันจับได้หมดอะอารมณ์ร้อนอารมณ์แรงมีความ เอาแต่ใจที่สุดในโลก ก็ใช่แต่เรื่องดีนะผมมองว่าทั้งทั้งสามกลุ่มเลยคือ ถ้าเขาตัดสินใจตกลงปลงใจกับใครนี่คือตลอดเวลา ตลอดเวลาเลยนะ always <laughs> forever เออประมาณนั้นน่ะถ้าเขาจริงใจกับใครนะมันยาวมาก มองมุมดีอย่างเดียวแล้วเกิดว่าถึงแม้ว่าสมมุติว่าเขาเล็งคนนี้ไปแล้วเขาจะไม่ได้ไม่ได้ชอบคือคนคนนี้เป็นผู้หญิงที่เขาชอบแล้วเขาไม่ได้หรือว่าผู้ชายที่เขาชอบแล้วเขาไม่ได้ เขาก็ อาจจะไม่ได้ชอบคนอื่นเลยอะ นึกออกปะ อาการมันประมาณนั้น <laughs> ก็แล้วแต่มุมมองนะเออถ้ามองเชิงบวกก็คือรักแท้รักจริงแต่ถ้ามองมุมลบก็ เพื่อ <laughs> เขาไม่รักแล้วคุณคุณจะรักทำไมเออประมาณเนี้ย แล้วแต่มุมมองนะอันนี้คือเรื่องของความรักก็หนักหนาสาหัสอยู่ แต่ถ้าคุณคิดว่าเป็นคนจริงใจมากๆก็แล้วแต่นะครับ อ่ะสุดท้ายเรื่องการเงิน อันนี้ ผมเอามุมหาเงินก่อน ถ้าคนมุ่งมั่นขนาดเนี้ยผมว่าหาเงินเก่ง เต็มสิบผมให้เก้า เพราะไอ้เจ็ดสามหนึ่งอาจจะไม่ได้เด่นแต่ว่าหกเจ็ดนี่สุดเหมือนกันเรื่องหานะเต็มสิบผมให้เก้า เรื่องหานะครับ แต่เรื่องใช้จ่ายต้องระวัง ต้องระวังเพราะก็ไม่ได้เด่นเรื่องบริหารจัดการเท่าไหร่มีก็ใช้มีก็ใช้อะไรเงี้ยแล้วก็ต้องใช้ให้แบบ เพื่อตอบสนองความต้องการตัวเองด้วยนะเพราะนั้นการใช้จ่ายเนี่ย อาจจะให้สักเต็มสิบให้สี่เลยนะ <laughs> ต้องระวังรวมกันนี่แค่ประมาณหก หกจุดห้าเต็มที่ก็ได้เจ็ด เพราะนั้นเรื่องการเงินเนี่ยระวังนะครับระวังให้ดีเลยล่ะ แต่เรื่องหาไม่มีปัญหาแล้วคุณหาได้อยู่ละ แต่เรื่องใช้จ่ายเนี่ยระวังมันมีการ ต้องใช้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการเยอะแยะมากมายอะไรพวกนี้อันนี้ต้องระวังมากๆนะครับอ่านี่คือเรื่องของการเงินเนาะ ก็สรุปนะครับเลขกลุ่มนี้มีแนวโน้มนะที่ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสอยู่พอสมควรแต่ได้เรื่องของความมุ่งมั่นความตั้งใจ นะครับสู้อะไรสุดใจทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะด้านไหนก็ตามอันนี้แล้วแต่คนชอบนะก็ลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับ Channel YouTube นะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้ที่ขอกันเข้ามาเนาะโอเคนะครับวันนี้นะครับทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์ชั้นเรียนออนไลน์นะเขาจะมี คลาสสุดท้ายวันนี้ไปเน้นที่เลขที่เรา เพราะมีคนขอมาว่า อยากรู้ว่าไอ้ตลาดเบอร์มงคลเนี่ย แนวทางมันเป็นยังไงแล้วถ้าเกิดว่าเรียงร้อยแบบเบอร์มงคลแล้วแบบราคายังไงเนี่ย เดี๋ยววันนี้ได้เจอกันแน่นะครับในชั้นเรียนออนไลน์นะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์แล้วก็ทางใครสามารถติดตามครูเอกได้ทางเพจนะครับเพจ Facebook ครูเอกเลขพยากรณ์ชื่อเดียวกันนะครับหรือใครจะสนใจจะทักมาทาง ไลน์ก็ได้ ก็ kruakeforecast นะครับสามารถทักมาคุยกันได้นะครับผมถ้า ไม่เหนือบ่ากว่าแรงหรือไม่ใช่แบบรายละเอียดเยอะๆจนขั้นจะต้องมาเรียนกันเนี่ยถามได้ครับถามเบอร์อะไรเนี่ยครูตอบได้ปกติอยู่แล้วนะครับแล้วพบกันนะครับในวันพรุ่งนี้จะเป็นคลิปอะไรเดี๋ยวตอนบ่ายๆก็จะแจ้งในทางเพจแล้วก็ทาง YouTube นะแล้วเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ